ความโกรธเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่เราต้องระวัง เพราะแม้มันจะเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว แต่ผลกระทบที่ตามมา อาจยาวนานและยากจะเยียวยา ในช่วงเวลาที่โกรธ เรามักพูดหรือทำสิ่งที่เราอาจเสียใจในภายหลัง ความสัมพันธ์ที่เราสร้างมาด้วยความรักและความไว้วางใจ อาจถูกทำลายลง เพียงเพราะเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ พระพุทธเจ้าสอนให้เราใช้สติและปัญญา เป็นเครื่องมือในการจัดการกับความโกรธ เมื่อความโกรธเกิดขึ้น ลองหยุดสักครู่ หายใจลึกๆ และถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังจะพูดหรือทำนั้น จะช่วยแก้ปัญหาหรือทำให้มันแย่ลง การเลือกที่จะสงบใจ ไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือการแสดงถึงความเข้มแข็งภายใน เพราะความสัมพันธ์ที่ดีนั้นมีค่า อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่วคราว มาทำลายสิ่งที่สำคัญในชีวิต ดังนั้น หากวันนี้คุณรู้สึกโกรธ ลองหยุดและคิดถึงความรักความเมตตา และความสำคัญของคนที่อยู่ตรงหน้า เพราะการรักษาความสัมพันธ์นั้น ย่อมมีค่ามากกว่าการปล่อยให้อารมณ์โกรธครอบงำใจเรา